เอามาดูทั้งโซโล่กลางครับเพลงนี้ครับ เริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่สิบเจ็ดสะบัด push off มาช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก สายสองช่องที่สิบสี่ สิบเจ็ด อีกครั้งที่สองดัน หนึ่งเสียงครับ คลายลงมาแล้วถอยมาช่องที่สิบสี่ของสายสองดัน ครึ่งเสียงคลายลงมาสายสามช่องที่สิบหก ถอยมาช่องที่สิบสี่ hammer on มาสิบหก สองช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก อ่าแล้วลงมาสายสองช่องที่สิบสี่ hammer on มา สิบเจ็ด แล้วก็ถอยมา ช่องที่สิบสี่เหมือนเดิมครับในสะบัด สิบสี่สิบเจ็ดสิบสี่อ่า สองชุด สายสามช่องที่สิบหก สายสองช่องที่สิบสี่ hammer on มาสิบเจ็ดแล้ว push off กลับมา สิบสี่สิบสี่อ่าสิบสี่ครับขึ้นมาสายสามช่องที่สิบหก สิบหกสิบสี่ สิบหก และถอยมาช่องที่สิบสี่แล้ว push off มาสิบเอ็ด อ่า ตรงนี้สะบัดอย่างเดียว จากนั้นขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบหก สายสี่ช่องที่สิบหก สายสามช่องที่สิบสามสิบสี่ อ่า อ่าแล้วถอยมาช่องที่สิบเอ็ด ก็สิบสามครับสิบสามสิบสี่ สี่สิบหก สายสองช่องที่สิบสี่ แล้วขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบหก สายสี่ช่องที่สิบหก สองช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก อ่ายากนิดนึงฮะ จากนั้นถอยมาช่องที่สิบสี่สายสามครับ hammer on มาสิบหก push off มาสิบสี่ถอยหลังหลังมาตรงที่สิบสาม สายสี่ช่องที่สิบหก สิบห้า สายห้าช่องที่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ลงมาสายสายสี่ช่องที่สิบห้า สิบหก สายสามช่องที่สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบหก สองช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก สองช่องที่สิบสี่ สิบเจ็ด ครั้งที่สองดัน หนึ่งเสียงดันครั้ง ก็อีกหนึ่งครั้ง